สร้อยทองเส้นนี้ บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ก่อนงานแล้วอ้ายสิหนี กระเป๋า หนึ่งใบ กลับไปสู้งานอีกที จากกัน วันนี้ อ้ายบ่มีน้องมาส่งใจ หากบ่กล้าใส่ เก็บไว้ให้ลูกเด้อลา บัดเขาใหญ่มา บอกว่าคุณลุงมอบให้ อ้ายเสียหักแล้ว บ่ให้เสียความตั้งใจ เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากที่ เวลาผ่านไป นารีก็เปลี่ยนแปลง สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆมัลเบอรรี่เขาตาเที่ยง @นครพนมผม น้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ เสียงทางนี้ที่ได้ยินอยู่เป็นเสียงผมนะครับแต่ว่าเสียงทางฝั่งโน้นที่ได้ยินอันนั้นคือเสียงผู้ใหญ่บ้าน แต่เสียงข้างหลังที่รถเสียงข้างหลังยังมีอีกเสียงหนึ่งที่รถแห่ไปแห่มาแล้วบอกว่าเบอร์1เบอร์4เบอร์3เบอร์5อันนั้นเขาหาเสียงสจอยู่นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นอาจจะมีหลายเสียงที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้น้าหนวดก็ทำงานไปด้วยแล้วก็คุยกับเพื่อนๆไปด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ผมมา โน้มกิ่งหม่อนนะครับ โน้มกิ่งเพื่อจัดทรงให้ได้หม่อนตาม ทรงที่เราต้องการนะครับ ก็คือเราจะทำทรงผ่าอก นะฮะโน้มให้กิ่งออกไปข้างๆนะครับ เพื่อให้เขาเป็นกิ่งแกนหลัก นะฮะ วิธีการทำแบบนี้นะครับหนึ่งมันจะดีอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราคลุมนก นะครับการคลุมการจัดเก็บเวลาการ เก็บผลผลิตมันก็ง่ายเพราะว่าต้นมันก็ค่อนข้างที่จะต่ำเวลาเราเดินเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าประชากรของผมนะครับทางบ้านเนี่ยนอกเหนือจากตัวผมเนี่ยนะครับส่วนสูงส่วนมากจะอยู่ที่140ลงไปนะฮะ <laughs> ทั้งแม่พันธุ์แล้วก็ลูกๆเนี่ย <laughs> <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำทรงนี้ก็เป็นทรงที่ดี แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้หม่อนเนี่ย เพิ่มการแตกตาของกิ่งที่อยู่ด้านล่าง นะฮะ ก็คิดอยู่เหมือนกันตอนแรกนะครับว่า จะทำทรงไหน นะสรุปก็คือเอาเป็นทรงนี้ก่อน นะครับทีนี้เนี่ยนะฮะ ตอนแรกเนี่ยน้าหนวดกะว่าจะตัดนะครับกะว่าจะตัด แต่ว่าเนื่องจากว่าถ้าเราตัดเนี่ยนะฮะเราก็ต้องเอาไม้มาค้ำหรือไม่เราก็ต้องผูกให้มันเข้ามาตรงกลางเพราะฉะนั้นก็เลยเป็น เอาเป็นว่าเอาแบบง่ายๆก่อนเพราะเราทำคนเดียวแล้วก็เราเอาที่ สะดวกแล้วก็ทำสบายแล้วก็ง่ายที่สุดก็คือการผูกโยงกันเลยให้เขาดึงกันเอง นะครับแต่นั่นแหละเวลาผมผูกโยงเนี่ยจะสังเกตได้นะครับว่าผมจะไม่ให้กิ่งซ้อนกันไม่ใช่ว่าเราผูกโยงแล้วเรามาลวกกันแบบนี้นะครับ แบบนี้ ผิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้กิ่งเขาแตกจากกันถ้าสมมุติว่ากิ่งเขามันเข้ามาอยู่ด้วยกันแบบนี้เราต้องหาไม้มาใส่ตรงนี้นะครับ เอาไม้ใส่อย่างนี้แล้วก็เอากิ่งมาผูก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 เพื่อเป็นการขวางอย่าให้เขาซ้อนกันนะครับ เห็นไหมฮะเราอย่าทำให้เขาซ้อนกันนะครับเพราะว่าถ้าเขาซ้อนกันเวลาเขาแตกตาออกมาเนี่ยนะครับเหมือนถ้ามัดรวมกันแบบเนี้ย คือผมเห็นหลายท่านนะชอบมัดรวมกันแบบนี้นะครับมันง่ายจริงตอนที่มัดแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยที่เวลาออกผลมามีทั้งมดมีทั้งแมลงมีทั้งเพลี้ยแล้วก็ผลก็จะไม่สมบูรณ์แสงแดดก็จะเข้าไม่ถึงเวลาใบเข้าออกมานะครับ เพราะฉะนั้นแบบนี้ถือว่าโอเคที่สุดนะครับแล้วก็ง่ายที่สุดเท่าที่น้าหนวดทำนะตอนนี้ก็ยังโน้มอยู่เดี๋ยวจะค่ำแล้วนะแต่ว่า ก็ตอนแรกว่าคิดว่าจะไม่ถ่ายจะไม่ลงคลิปนะครับแต่ว่า ทีนี้หลายๆท่านก็ถามมาว่าถ้า อยากจะเห็นหม่อนดำออสตุรกีที่น้าหนวดอัปเดตคือผมพยายาม อัพเรื่อยๆเลยนะครับให้ทุกคนได้เห็นว่า ตอนนี้มันไปถึงไหนแล้ว ตั้งแต่เริ่มต้นอย่างที่บอกนะครับคือไม่อยากให้ทุกคนดูที่ผลลัพธ์อย่างเดียวอยากให้ทุกคนติดตามช่วงที่ เราทำงานจริงเราปฏิบัติจริง นะครับก็คือ เราไม่เน้นแต่เฉพาะ ผลลัพธ์แต่เราเน้นการปฏิบัติหรือว่าการทำนะครับว่ามันเริ่มต้นทำอย่างไร นะฮะเนี่ยเขาทำแบบนี้นะครับเอากิ่งมา ผูก นะครับถ้ากิ่งเขายาวเกินไปเนี่ย เราก็จะถักนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นที่ถัก นี่แบบนี้ก็ถักได้อยู่นะครับ เนี่ยเราจะถักออกมาแบบนี้นะฮะ ก็ ถือว่าเป็น งานที่ทำง่ายๆแล้วก็กุ๊กกิ๊กดีนะครับเหมาะกับคน กุ๊กกิ๊กอย่างน้าหนวดด้วยนะครับ อันนี้ยาวหน่อยก็ดีจริง สั้นไปนิดนึง ครับก็ เอาไม่เป็นไร คือถ้าเราถักแบบนี้เขาจะกิ่งเขาจะไม่เข้าใกล้กันนะครับ เขาจะชิดกันไม่ได้เพราะโดนถักแล้ว นี่ นะแล้วก็ถักเอาไว้เลย ทำไปทำไป <laughs> ม่วนดีเว้ยเฮ้ย <laughs> เนี่ยอันนี้ก็ถักไว้เหมือนกันเห็นไหมฮะ หัวจะไม่ชนกัน นะครับ เดี๋ยวเอาต้นนี้เสร็จก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูต้นอื่น เอาแค่ตรงกิ่งนี้ก็พอนะ ถ้าไม่ถึงกันเราก็เอาเชือกดึงเอานะครับ ต้นไหนที่กิ่งไม่ถึงกันก็ ใช้เชือก นะเพราะว่ากิ่งมันก็ออกมาไม่เท่ากันใช่ไหมฮะกิ่งสั้นบ้างยาวบ้างเนี่ยเราก็เอาเชือกดึงเอา แบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเดี๋ยวฝั่งทางโน้นเดี๋ยวค่อยทำต่อ เดี๋ยวไปทางโน้นนะ นี่แหละเชือก นี่ เห็นไหมครับมันก็ ต่อไปเนี่ยเวลาเราเก็บผลผลิตอะไรพวกนี้ก็จะเก็บง่าย นะครับเก็บง่ายคลุมง่าย เนี่ยตรงนี้ก็ถักเหมือนกันเนี่ย เห็นไหมมันจะไม่เข้าใกล้กัน โอ้เสียดายจังเลยลืมเอา เชือกมาตรงนี้อีกนิดนึง เอาหญ้าพันไว้ก่อน หญ้าพันไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยมาถักใหม่ เชือกก็ฟางก็เหลือนิดเดียวเองครับ มันค่ำแล้วด้วยครับไม่ใช่อะไร เนี่ย เห็นไหม มันจะไม่กิ่งมันจะไม่ชนกันเลย มันชนกันไม่ได้เพราะมันโดนถัก <laughs> เห็นไหม ก็ เราก็พยายามทำ แบบนี้ หนึ่งก็คือมันทำไม่ยาก นะครับที่สำคัญเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันอาจจะยังดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ เพราะกิ่งมันยังดูเก้งก้างอยู่นะครับ มันยังดูเก้งก้างอยู่มันยังยาวๆอยู่ นะครับ แต่พอวันหนึ่งเนี่ยนะครับวันที่ กิ่งแกนหลักพวกนี้เขาอยู่ตัวนะครับ พอเขาอยู่ตัวเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เอากิ่งที่เหลือแค่นี้นะครับที่เหลือก็ให้มันเป็นกิ่งเมนนะครับ ทีนี้ กิ่งเขาก็จะเริ่มแตกมาพอเขาแตกตาออกมาสัก5 ยอดเดี๋ยวเราก็ตัด5 ยอดเราก็ตัดนะครับแล้วเราก็เอา ผลจากกิ่งแขนงพวกนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ก็เป็นอีกหนึ่ง วิธีการที่ทำไปแล้วก็สนุกดี ก็สวยงามดีนะครับก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นนะครับว่าการทำหม่อนหลากหลายวิธีเนี่ย มาตรงนี้ถักสวยตรงนี้ถักสวยเนี่ย ตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติเราเอาเก้าอี้มาวางข้างล่างนะครับ เนี่ยเอาเก้าอี้มาวางข้างล่างนะครับ เอาโต๊ะกาแฟมา ตรงนั้นก็เป็น ใครดี สาวๆอะไรแบบนี้นะฮะเรานัดสาวมาสมมุติเรานัดสาวมานะแล้วก็ กางเกงขาดเป้า ยังไง <laughs> แล้วก็โต๊ะกาแฟเล็กๆเนี่ยมานั่งเนี่ย สาวก็นั่งฝั่งนั้นเราก็นั่งฝั่งนี้แล้วก็คุยกันไป เด็ดหม่อนกินแล้วก็คุยอะไรต่างๆนานานะ คุยได้ทุกเรื่องเลยยกเว้นเรื่องการเมือง <laughs> คือมัน happy อ่ะนะ เนี่ยนะครับ ก็ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ติดตามดูว่าต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ นะฮะก็ หลายอย่างหลายแนวที่เราพยายามจัดสรรมา ครับนี่อันนี้พวกนี้เนี่ยที่ยาวๆเนี่ยเราค่อยมาถักอีกทีหนึ่งวันนี้ผมรีบนะครับ นะฮะ ทีนี้เดี๋ยว ให้ตากล้องมาถ่ายจากเนี้ยนะฮะจากตรงเนี้ย ให้มันผ่าอกยาวมาเนี่ยแล้วมันจะมองสวยมากเลย เนี่ยถ่ายจากหัวโน้นนะครับจากหัวโน้น นี่อย่างนี้ดูนะครับดูสวยไหม ถ้าเรามองอย่างนี้ไป เป็นตอนเป็นตอนไปนะครับเนี่ย มันก็จะดู balance กันแต่ว่า แต่แถวอาจจะไม่ตรง <laughs> คือทั้งหมด แถว ตรง ตรง <laughs> ไม่ตรง เพราะว่าเราขุดคือตอนนั้นเราเล็งผิดเราเล็งไม่ตรงนะครับ นะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าดูแล้วมันจะสวยงามดี นะฮะอันนี้ก็ทั้งหมด แถว ตรง ไม่ตรงนะครับ <laughs> เอาเนาะเดี๋ยววันนี้ น้าหนวดคงจะได้ล่ำลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บางคนสงสัยว่าตรงกลางน้าหนวดปลูกอะไรเนี่ย ไม่ต้องสงสัยครับ เดี๋ยวต่อไปต้นเขียวๆที่ท่านเห็นอยู่นี้ เนี่ย อุทุมพร เดี๋ยวผมโน้มกิ่งเสร็จปุ๊บ ผมจะไปต่อไปซื้อ ไอ้หัว เสียบระบบน้ำต่อระบบน้ำเข้าเสร็จปุ๊บอุทุมพรตรงนี้ผมจะตัด แล้วก็เสียบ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  ก็จะเป็นมะเดื่อฝรั่ง อยู่ตรงกลางระหว่างหม่อน นี่คืออีกหนึ่งสาเหตุที่เราต้องโน้มให้ไปอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราโน้มมาอย่างนี้เขาจะมาบัง แดดของ มะดั่งฝเหลือของเรา มะเดื่อฝรั่งของเรามุกครับมุกเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีเหตุผลหมดเลย เอาเป็นว่าวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับและหนวดโน้มกิ่ง แต่ กิ่งเนี่ยผมไม่รู้ว่า มันไม่ค่อยมีกิ่งเหลือเลยไม่เป็นไรหรอกแต่ว่านะอย่าไปซีเรียสตรงนั้นนะครับ คือตอนแรกน้าหนวดบอกว่าถ้าสมมติว่ากิ่งมันเหลือนะ หรือว่าไม่ใช่กิ่งเหลือหรอกถ้ากิ่งมันแบบว่ามันเยอะๆนะน้าหนวดก็จะแจกแต่ดูลักษณะแล้วมันคงจะไม่ได้แจกแล้วแหละ ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวผมจะหาโอกาสนะครับพอมีกิ่งปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวน้าหนวดจะแจกให้ ก็แล้วกันนะครับตอนนี้ก็คือให้น้าหนวดทำตรงนี้ก่อนเนาะ เอาเป็นว่าวันนี้มืดค่ำแล้วเอาส่องดูท้องฟ้าหน่อยโน่นโน่นโน่นตรงโน้นโน่นโน่น ทางโน้นครับ โน่น แสงจันทร์กระจ่าง ต้องนำทางสัญจร คิดถึงนางฟ้า ระชร ป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือยัง นอนนี่ยังละป่านนี้นะ ตอนนี้6 โมงกว่าๆลมพัดซาซา ก็ยังไม่6 โมงเลยลมพัดตอนนี้เข้าช่วงฤดูหนาวแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยกันแล้วกันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากผมและหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนมัลเบอรรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนม ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับฝากช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ไปดูมะเดื่อกันแล้วก็อีกช่องหนึ่งช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนไปดูพี่ต้อมปลูกผักสวนครัว ไปดูพี่ต้อมทำจุลินทรีย์ไปดูพี่ต้อม หลายอย่างไปดูเลยฮะอะไรก็ตามแต่ที่พี่ต้อมทำ <laughs> สนุกสนานบันเทิงได้สาระได้ความรู้ท่านที่ทำ YouTube ด้วยนะครับไปปรึกษาได้เลยพี่ต้อมนะฮะ ได้ทุกอย่างเลย นะครับต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนและก่อนจากกันอีกท่านหนึ่งที่ต้องฝากนะครับก็คือเพจมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงนครพนม นะครับท่านสามารถจะไปสอบถามปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับหม่อนนอก ปรึกษาได้เลย ทางเพจมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงนครพนม นะฮะ แล้วก็ ไม่สะดวกไปทางเพจ ไลน์ครับ ID ไลน์ 095 432 1434 095 432 1434 นะครับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ครับอย่าลืมอย่างที่หนวดบอกดูแลสุขภาพร่างกาย คิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตวันนี้น้าหนวดลาไปก่อน เดี๋ยวไปอิซาเบล่า ไง เราไม่มีทุ่งดอกอะไรนะลาเวนเดอร์แต่เรามีทุ่งมัลเบอรี่วันนี้น้าหนวดลาไปแล้วสวัสดีครับลาลาลา ลาลา ลา ครับเราได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะครับ เรานี่มันสุดยอดจริงๆเลยเชียว